ไลออนไลน์สไตล์ครับวันนี้เก้าสิงหาสองห้าหกห้าครับแดดลมลมแผ่วครับมาปักเบ็ดอีกนะครับโอ้โหชอบมากปักเบ็ดนี่ได้ไม่ได้ก็ขอให้ได้มาเป็นอะไรที่กิจกรรมที่ชอบมากๆนะครับสนุกสนานครับมันได้ลุ้นนะครับหมายนี้อ่ะให้ดูหมายครับหมายนี้โอ้โหว่ากันว่าโอเคสุดๆนะครับ โอเคสุดๆไม่ไม่ยากด้วยนะครับเดินตามถนนด้วยนะครับ เดินตามถนนไปเลย ครับเดินตามถนนทางรถไปเลยง่ายครับ นี่ข้าวกำลังเขียวสวยงามกำลังตั้งท้องคือบางจุดก็ออกรวงแล้วนะครับบางจุดก็ออกรวงแล้วนะครับหมายนี้เป็นหมายเด็ดมากนะครับเดี๋ยวรอ ตะวันตกดินก่อนเราก็จะไปตรวจสอบเบ็ดรอบที่หนึ่งแล้วก็เว้นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ตรวจสอบอีกรอบที่สองนะครับถ้ารอบสองโอเคแล้วก็ทิ้งไว้เช้าถ้ารอบสองไม่โอเคแล้วก็ลื้อกลับทางกลางคืนเลยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับน้องโบละเวเป็นยังไงส่งข่าวด้วยครับอ๋อมากับเซียนเอสเหมือนเดิมเซียนเอฟก็ใส่คู่กันไปในนี้นะครับใส่คู่กันไปในนี้ส่วนเซียนจอยเซียนพลใส่ใต้ลงไปอีกนะครับใต้ป่าอ้อยลงไปอีกโน่นอีกนะครับมาด้วยกันสี่คนเหมือนเดิมอ่ะคืนนี้ไผเป็นไผเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ออกยามเบ็ดนะครับรอบที่หนึ่งครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ อ่ะยามไปเรื่อยๆครับลุ้นไปเรื่อยๆครับ ยังเงียบอยู่ครับพี่น้องครับคันแล้วคันเล่า ตัวนี้ครับพี่น้องพันกอข้าวโอ้โห เอาละครับมาลุ้นนะครับอ่าในแอดเอาขึ้นครับค่อยๆขึ้นครับมาลุ้นครับเสียงตีตุ้มตามตุ้มตามมาแต่ไกลฝั่งโน้นครับ เห็นหัวแล้วครับปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนเห็นหัวแล้วครับอ่าค่อยๆขึ้นมาแล้วครับ พันกอข้าวเยอะมากครับโอ้โหน่าจะตัวใหญ่ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ อ่าพอดีครับไซส์งามๆครับอืมไซส์งามๆพอดีพอดีนี่ครับดึงครับโอ้โหดึงอย่างแรงดูกอข้าวนะครับดูมันดึงกอข้าวครับโอ้ อุ้ยหลุด <laughs> หลุดเลยว่าเปิ้นปะ นี่ครับดึงอย่างแรงครับเสียงตุ้มตามตุ้มตามดึงอย่างแรงเอามาลุ้นกันครับ โอ้โหอะไรจะดึงแรงขนาดนี้ครับ อืมป่าเข้ายับเยิน เอาแนทลงไปดูนะครับ ลุ้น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 ครับ โอ้โหดิ้นอย่างแรงครับ ดิ้นอย่างแรงครับหรือต้องใช้เอา พลาดโอ้โห ไอช่อนครับตักไม่โดน <laughs> แต่ก็ขึ้นมาได้ครับดูครับไอช่อนโอ้โห
ไม่มี ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย
ใหญ่มากครับตัวนี้ครับพี่น้องครับเอาละลุ้นลุ้น
ตักยังไงตักไม่ดู
อันนี้ดึงอย่างแรงครับแต่พันกอข้าว มะลึกกึกกึ๋ย อ่ามารอลุ้นดูครับว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ปลาดุกครับบิ๊กอุ้ยโอ้โหไอดุกครับ ไอดุกไอดุกครับนี่หมานหมานหมาน คือเชิงจะดึงแรงๆครับคันนี้ครับ โยดญาดโยดญาดกอข้าวอ้าวมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น อ้าวตักขึ้นมาเรียบร้อยครับปรากฏว่าเป็นปลาดุกเอาหลุดพอดีโอ้โหขึ้นมาปุ๊บหลุดปั๊บดีนะอยู่ในกระชังก่อน โอ้โหสังเกตไหมครับคันนี้เบ็ดจมเลยครับดึงนวดนวดนวด ลักษณะนี้น่าจะเป็นปลาดุกอ่าเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูก่อนครับ ถ้าตามประสบการณ์แล้วแบบนี้จะปลาดุกครับ อ๋อกำลังขึ้นมาครับพี่น้องครับ
ที่ตัด
พันกอหญ้าเยอะเกินแต่ต้องใช้ที่ตักช่วย โอ้ปลาช่อนครับโอ้โห ตัวใหญ่ใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้โหมาขึ้นมาดูข้างบนชัดๆครับ ปรากฏว่าเป็นปลาช่อนครับอือหือออกจากนั้นดิ
น้องน้องโล
แม่ งอย่างใหญ่นะครับประมาณไซโลเลยนะครับตัวนี้โอ้โหหมาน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 ครับตัวนี้ครับหมานหมานครับพี่น้องครับ คันนี้เบ็ดหาย เอาเจอคันแล้วครับโอ้มันดึงไปในป่าหญ้าเฮ้ย พันหญ้าอย่างมโหฬารแหลกลานเลยครับโอ้โห ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับแม่คันนี้ลุ้นสุดๆเลย ลุ้นว่าหลุดหรือว่าลุ้นว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับเพราะหญ้ารกเกิน โอ้โห พี่น้องครับสบายใจแล้วครับเข้ากระชังนะครับมามาขึ้นมาลุ้นข้างบนครับโอ้พี่น้องครับ โอ้โหตั้งแต่มาใส่เบ็ดนานี่เจอตัวนี้เลยครับน่าจะโลครึ่งครับใหญ่มากเลยเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาดูตัวนี้ชัดๆครับพี่น้องครับตั้งแต่ใส่เบ็ด ทุ่งมานี่ตั้งแต่ใส่เบ็ดทุ่งมาหลายครั้งแล้วปลาช่อนตัวนี้ ได้ตัวใหญ่สุดครับประมาณสักโลครึ่งไม่ต่ำกว่าครับตัวนี้ครับแม่งใหญ่มากครับ อ่ะโอเคเข้ารอบที่มันจะเข้ารอบได้ไหม โอ้โห
หัว
เข้าไปเรียบร้อยครับพอดีครับโอ้โห
ต้องแต่แคงหัวเข้า
มันมาครับวันนี้ครับ
ต้องแต่แคง